สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม <coughs> วันนี้จะพามาชม สะพานปลาแล้วก็ตลาดปลา อ่างศิลานะครับผม กับเช้าๆนะครับบรรยากาศของวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2566 นะครับเวลาประมาณสัก 7.50 น.นะครับผม มีโอกาสจะพามาชม สะพานปลาแล้วก็ตลาดสดตลาดปลาอ่างศิลาครับ ติดตามครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ตลาดที่ขายอาหารแห้งนะครับ ปลาหมึกแห้งกุ้งแห้ง คกอ่างศิลานะครับคกสากอ่างศิลามีทุกอย่างครับ ปลาเส้น เป็นต้นครับเยอะแยะครับ ครับที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ที่เห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นเขาสามมุกครับ เมื่อวานอัปเดตคลิปให้ FC ได้ชมไปละเมื่อวานวันนี้จะพามาชม อ่างศิลาครับ อาหารแห้งครับ <coughs> นี่ครับกำลังแพ็คอาหารแห้งเลยครับ ถุงเท่าไหร่ครับแม่ครับ
อันนี้ถุงละครึ่งกิโล
400 อ๋อ
เป็นหมึกกล้วย
หมึกกล้วยใช่ไหมครับ หมึกกล้วยตัวนี้ร้านอะไรครับนี่
ร้าน สายโซนชนจ้า
ร้านสายชนนะครับพี่น้องถ้ามา อ่างศิลาครับมาแวะนะครับ ร้านสายชน เยอะแยะครับ
นอแต่งแดง แกงเสือแก
นี่ครับ นี่พี่น้องดูนะครับเยอะแยะไปหมดเลยครับ มีทั้งทุเรียนแห้ง นะครับปลาเส้น หมึกแห้งนะครับเยอะแยะครับผ่านมาแถวนี้มาแวะได้นะครับผม ตลาดอ่างศิลาครับ ข้าวหลาม ครับผมหลังจากพาดูอาหารแห้งแล้วจะพามาดู อาหารสดครับ ที่สะพานปลาอ่างศิลาครับผม นี้ก็จะจากถนนใหญ่นะครับเข้ามานะครับก็จะสามารถวิ่งเข้ามาได้ครับ มีคาเฟ่มีโซนบริการ นะครับติดตามครับผม พามาชมอาหารสดครับ ครับ หอยกุ้งนะครับปลาหมึก
ได้นะคะ
นะครับผมโลละ450นะครับหมึกไข่ อะไรนะครับ หอยนะครับผม
หมายพี่หอยหอยว่านะจ้าสั่งเลยนะ
หอยแครง นะครับหอยแมงภู่ กุ้งนะครับ อาหารเยอะแยะครับผม ก็จะเป็นจุดที่ พี่น้องประชาชนนะครับที่มาทำงานที่ชลบุรีนะครับ ช่วงเทศกาลที่จะกลับบ้านนะครับก็จะแวะมาที่ สะพานปลาอ่างศิลานะครับเพื่อที่จะซื้อ อาหารสดนะครับแพ็คเพื่อที่จะไปเลี้ยงฉลองที่บ้านนะครับตามบุญตามเทศกาลต่างๆนะครับผม ครับเยอะแยะครับ สองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลยเยอะแยะเลยครับ สองฝั่งเลยครับอาหาร ที่นี่อาหารแห้งก็จะมีนะครับ มีทั้งอาหารแห้งอาหารสด นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับปลากระพง ครับ ปลากระพงนะครับ มีกล่องโฟมบริการนะครับแช่แข็งเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นสถานที่จอดรถด้านในนะครับ บริการ ครบวงจรนะครับมีที่จอดรถเรียบร้อย นะครับผมสำหรับเช้านี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่องครูหมานฟาร์ม นะครับก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตาม คลิปดีๆจากช่องครูหมานฟาร์มนะครับ ก็จะอัปเดตคลิปที่มีสาระให้ท่านผู้ชมได้รับชม อยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับเช้านี้ขอบคุณ FC แฟนคลับ พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม